สวัสดีครับ ผมนายตินพสุธานะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับทิปทริคของ GstarCAD นะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผมได้พูดถึงการตั้งค่า Text Style และก็ Dimension Style ไปนะครับ ในสัปดาห์นี้ผมจะมาพูดถึงการตั้งค่า Layer นะครับ Layer นะครับมีความสำคัญยังไง Layer ก็คือการตั้งค่าสีนะครับ แล้วก็ลักษณะเส้นต่างๆที่อยู่ใน Drawing นะครับ สมมุติว่าชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ ผมเขียนเป็นโมเดลนะครับ เป็นเส้นสีขาวนะครับอ่าเส้นสีแดงนะครับจะเป็นเส้นบอกขนาดนะครับ ส่วนเส้นสีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นเส้นที่ถูกบดบังนะครับ อยู่บริเวณด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ การสร้าง layer นะครับ ก็อยู่บริเวณนี้นะครับ คลิก New นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เป็นการสร้าง layer นะครับ เราสามารถเข้าไปพิมพ์นะครับ แก้ไขนะครับ layer ได้นะครับ สามารถเปลี่ยนสีนะครับ ของ layer นั้นได้นะครับ โอเค บริเวณนี้นะครับ แล้วก็สามารถใส่ในส่วนของลักษณะเส้นได้นะครับ บริเวณนี้นะครับ สามารถเข้ามาคลิกเลือกได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นน้ำหนักเส้นนะครับ เราสามารถเลือกน้ำหนักของเส้นได้นะครับ สมมุติผมไม่เอานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ผมไม่เอา ผมก็สามารถ delete ได้นะครับบริเวณนี้หนึ่ง หนึ่งตัว สองตัวนะครับ ผมจะ delete สี่นะอ่าแบบนี้ครับ ผมก็ apply โอเคนะครับ เป็นการ delete นะครับ ทีนี้เนี่ย layer นะครับอ่าเรามาดูการทำงานกันนะครับ สมมุติอ่าเราดูที่เส้น dimension นะครับ สมมุติผมปิดไฟปุ๊บ apply นะครับนะครับ เส้นบอกขนาดก็จะหายไป เขาจะแยกออกกันเลยนะครับ ระหว่างเส้นบอกขนาดนะครับอ่าเส้นที่อยู่ด้านหลังนะครับ ผมปิดไฟปิดไฟไปนะ apply นะครับ เส้นที่อยู่ด้านหลังก็จะหายไปนะครับอ่าผมเปิดไฟมาปุ๊บเส้นก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ เส้นอ่า diameter นะครับ ผมก็ปิดนะครับ แล้วก็เปิดได้เหมือนเดิมนะการสร้าง layer นะครับ ก็คือการสร้างเส้นนะครับ ตอนเราทำงานเนี่ย เราจะไม่ได้สับสนนะครับ ว่าเส้นไหนทำงานยังไงนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ให้ตรงตามลักษณะงานนะครับสำหรับทิปทริคในวันนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้ติดตามทิปทริคได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ